สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญมากเลยค่ะ ฟังให้จบนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาใหม่เนี่ยต้องฟังเลยค่ะ ต้องฟังและฟังให้จบด้วยค่ะนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการขายฝาก การขายฝากคืออะไร คืออะไรกดแชร์เลยค่ะ กดแชร์เพื่อนๆทราบเลย คลิปนี้ต้องแชร์ค่ะ แชร์เป็นร้อยร้อยแชร์ยิ่งดีค่ะ เพราะคนพลาดเยอะมากในประเทศไทยเนี่ย เพราะว่าไม่ทราบไม่รู้ข้อกฎหมายแต่ไปทำยังไงมา เดี๋ยวจะคุยให้ฟังให้ละเอียดค่ะ การขายฝาก การขายฝากคือ สัญญาซื้อขายซึ่ง กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตกไปยังผู้ซื้อทันที เห็นไหมคะ ทันที แต่รอระยะเวลาเท่านั้น สมัยก่อนนะคะ ขั้นต่ำทำขายฝากขั้นต่ำได้ 6 เดือนทรัพย์ หลุดเป็นของผู้รับขายฝากเยอะแยะมากมายค่ะ ทรัพย์มูลค่าเป็นสิบสิบล้าน หลุดไปในราคา 500,000 เยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยค่ะ รัฐบาลนะคะเลยออกมาช่วยว่าให้ขยายขั้นต่ำจาก 6 เดือนเป็น 1 ปีนะคะ ไม่ให้ผู้รับขายฝากเอาเปรียบผู้ทำขายฝากมากเกินไปนะคะ 1 ปี 1 ปีนะคะ ขั้นต่ำ1 ปี แต่ไม่เกิน 10 ปี หมายความว่าเราไปทำไว้1 ปีเนี่ยเราสามารถขยายได้ถึง 10 ครั้งคือ 10 ปีนะคะ แล้วกำหนดระยะเวลาขายฝากเนี่ย1 ปีเนี่ย เมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ย เราต้องส่งดอกเขานะคะเขาถึงจะต่อสัญญาให้เรานะคะ ผู้รับขายฝากเนี่ยต้องส่งหนังสือค่ะต้องส่งหนังสือให้ผู้ทำขายฝากเนี่ยทราบว่าอีก 3 เดือน แต่ไม่เกิน 6 เดือนว่าสัญญาจะขาดอายุแล้ว ให้มาทำการต่อให้เรียบร้อย ถ้าไม่เช่นนั้นนะคะ สัญญาการขายฝากจะขยายได้อีก 6 เดือนค่ะ อันนี้กฎหมายใหม่เขาออกมาช่วย เห็นไหมคะ ขนาดเขาออกมาช่วยยังมีปัญหาเยอะแยะมากมายค่ะ จะได้มีเวลาดิ้น ก็คือเอาทรัพย์อันนั้นออกขาย หรือจะหาเงินจากทางไหน หรือจะกู้แบงก์ยังไงก็แล้วแต่เพื่อที่จะมาไถ่ถอนนะคะ เพราะถ้าไม่ไถ่ถอนเนี่ยก็จะหลุดเป็นของผู้รับขายฝาก เพราะมันเป็นสัญญาซึ่งนะกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินตกไปยังผู้ซื้อทันที รอระยะเวลาเท่านั้น เห็นไหมคะ กฎหมายเขาระบุชัดเจน เราต้องอ่านให้ชัดเจนค่ะ ผู้รับขายฝากบางคนเนี่ยเอาเปรียบผู้ทำขายฝากอย่างเช่นทำไว้1 ปี แต่เขาส่งไปแล้ว5 เดือนเดือนที่6จะไถ่ไปคิดดอกเขาครบ1 ปีเลยบอกว่าทำไว้สัญญาไว้1 ปีต้องคิดดอก1 ปีเห็นไหมคะ เอาเปรียบเขาค่ะเอาเปรียบเขาแล้วมีเยอะด้วยคนแบบเนี้ยถ้าใครกำลังถูกเอาเปรียบแบบนี้นะคะให้แจ้งเจ้าพนักงานเลยค่ะเจ้าพนักงานช่วยได้เจ้าพนักงานกรมที่ดินนะคะ ช่วยเราได้ค่ะช่วยเคลียร์ให้เราได้เราไปทำขายฝากไว้กี่เดือนดอกเท่าไหร่เนี่ยเราต้องจ่ายตามจริงเท่านั้นค่ะ เพราะการทำขายฝากในหน้าเขาคิด 5% เห็นไหมคะถ้าคุณเอามาล้านหนึ่งอ่ะคุณเสียเท่าไหร่ 50,000 นะดอกเบี้ยนี่ตามกฎหมายนี่เสียบาท50ต่อปีแต่ในทุนคิด2 บาทค่ะขั้นต่ำ ต่อเดือนเห็นไหมคะ การทำขายฝากมันน่ากลัวแค่ไหน นะคะ การใช้ทรัพย์สินที่ขายฝากเนี่ย ผู้ทำขายฝากยังมีสิทธิ์ใช้ได้ปกติค่ะ อย่างบ้านเราไปทำขายฝากไว้เราก็ยังอยู่ได้ปกตินะคะ แต่เขาจะเรียกดอกเบี้ยว่าสินไถ่ เขาเรียกดอกเบี้ยสินไถ่นะคะกรณีผู้ซื้อฝาก ไม่ได้แจ้งเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อกี้อะค่ะ ก็สามารถที่จะขยายโดยอัตโนมัติได้6 เดือนเพราะไม่ได้แจ้ง นะคะเห็นไหมคะกฎหมายเขาออกมาช่วยแต่ถึงกฎหมายออกมาช่วยเนี่ยเราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยอย่างเช่นครบกำหนดแล้วผู้รับขายฝากเนี่ย เราแจ้งไถ่ถอนไปแล้วเขาไม่มาเนี่ย ผู้ขายฝากมีสิทธิ์วางทรัพย์เอาเงินนั่นแหละไปวางไว้ต่อหน้าพนักงานที่กรมที่ดินได้เลยค่ะว่าวันนี้ยังไม่ครบกำหนดแต่เรามาถ่ายแล้วแต่เขาไม่มา เจ้าพนักงานเขาจะบังคับให้ คนที่รับขายฝาก มาทำเรื่องให้เราโดยเสียค่า ไถ่ถอน นิดเดียวนะคะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ การไถ่ถอนเนี่ยเท่ากับการซื้อขายเลยค่ะ นะคะภาษีค่าธรรมเนียม 2% เท่ากันเลยค่ะ นะคะค่าจำนองเนี่ยถ้าจำนองเนี่ยมันแค่ 1% แต่การทำขายฝากเหมือนการซื้อขายปกติค่ะ 2% นะคะเห็นไหมคะว่าอันนี้เขาทำจากราคาเห็นไหมคะค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะ ก่อนกำหนดระยะเวลาอย่างน้อย 3-6 เดือนเนี่ยอันนี้ต้องจำเอาไว้ให้แม่นเลยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราพลาดไปเนี่ยหรือเขาผู้รับขายฝากไม่แจ้งหนังสือนะเรามีข้ออ้างได้เลยนะคะ เราสามารถขยายอัตโนมัติได้เลยอีก6 เดือน นะคะ คลิปนี้นะคะใครมีอะไรอยากจะทราบอีกอยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยถามมาได้ค่ะ ถามมาได้เลยค่ะ นะคะเพราะว่าบุญนำค้าที่ดินอะทำขายฝากเองมาหลายแปลงมาก นะคะทั้งเป็นนายหน้าทั้งเป็นผู้รับเองทั้งอยู่ฝ่ายผู้ไถ่ถอน จนบางครั้งเนี่ยเห็นเขานั่งร้องไห้ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะผู้ทำขายฝากเนี่ยทรัพย์ถูกยึดเห็นไหมคะเขาไม่ได้ยึดเขาเรียกว่าหลุด เป็นของผู้ ซื้อฝากโดยอัตโนมัตินะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะมีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะสวัสดีค่ะ